หนักกว่าท่ากายภาพอีก ผมรับรองว่า อาจจะ มองเราสองคนที่ อีกมุมมองหนึ่งก็เป็นได้นะ
ใช่
เออก็เป็นได้นะ
เพราะว่าก่อนที่จะมาแบบเลิฟซีนอะไรเงี้ยมันก็ผ่านเรื่องราวอะไรมากมายมาเนาะ
เอ อ ใช่ ใช่ อย่างที่บอกแหละมันค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆในคู่ของเราจากโอ้ไม่น่าเชื่อว่ามันด่ากันอย่างเงี้ยจะรักกันยังไงอะไรเงี้ยเออ
แต่รับรองว่า
โอ้ย
อื้อ
แซ่บ
อื้อเลย
ปากแซ่บ
อื้อแน่นอน
ก็ได้เจอกันมากขึ้น
ได้เจอ
จากเรื่องที่แล้วก็คือเฉี่ยวกันด้วยสายตา
ได้
เรื่องนี้ก็ได้พูดคุยกัน
ใกล้ชิดด้วย
ใกล้ชิดด้วย
ใกล้ชิดกันเลย
แล้วมีคารมคมคายที่โอ้ฟาดฟันกันดุเดือดมาก <chuckles> ด่ากันทั้งเรื่อง
ก็คือต้อง สู้รบปรบมือกันนะในเรื่องก็เป็นคู่กัดกันนะครับครับผม
ใช่ กว่าจะได้รักกันเนี่ยโอ้โหฉ่ำเลย
ใช่ก็ต้องมีอุปสรรคบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ครับรอดูเลย
เพราะว่าเขาแบบนิสัยรวยไง
เอ้า
แต่ส่วนตัวเราคือเราไม่ชอบคนนิสัยแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราก็
เออ
ชอบเปลี่ยนคนแต่จะเปลี่ยนยังไงอ่ะก็ต้องไปดูในซีรีส์ครับ
อืม ใช่ ส่วนเราชอบเอาชนะคนเห็นเขาแบบเอออยากเปลี่ยนคนนักใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอกัน ก็เริ่มการเปลี่ยนคนด้วยการซื้อคลินิกก่อนเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับเขา นั่นแหละ
คือเหมือนตัวเขาอะคือตัวเขาอะไม่ค่อยเข้าใจว่า ทำไมต้องทำแบบนี้ให้คนอื่นด้วยทั้งๆที่แบบก็ทำแบบอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าครอบครัวของเราก็คือ เฮ้ยเรา spoil ป่าวะ
ครอบครัวของเรา
คร
ของใคร
อบครัวของเมทัศน์ <laughs> โอ้ครอบครัวของเรา
อ๋อของเรานี่ไม่ใช่ละแปลกๆอันนั้นไปส่วนตัว
ครอบครัวของเมทัศน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเราถูกเลี้ยงดูมาด้วย สไตล์รวยมันก็จะมีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ unique แตกต่างจากคนทั่วไปนะครับเขาก็มาช่วยแบบปรับสมดุลให้มันรู้สึก
ใช่ใช่
เป็นคนธรรมดามากขึ้นแต่ว่ามันก็จะมีความขรึมๆด้วยมาดผู้บริหารนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ให้เป็น อะไรนะครับ ก็เอาจริงก็สุดขุมแหละแต่เป็นคนแบบที่ค่อนข้างที่จะปากร้ายนิดๆซึ่งเป็น
สุขุม สุขุม
character ที่แบบว่าแบบพูดจาโผงผางแต่
อืม
มีความจริงใจอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งด้วยแบบว่าเป็นเพื่อนกับปาวานด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่แบบ energy เขาเยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราต้องเป็นคนแบบคอยแบบคุมเหมือนเป็นพ่ออีกคนเป็นแม่อีกคนอะไรอย่างเงี้ยคอยคุมเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอเขาปุ๊บ
เออ
เราก็ต้องมาแบบดูแลประคบประหงมเหมือนลูกอีกอะไรเงี้ยเพราะว่า ด้วยความที่แบบ
เฮ้ยเป็นแค่ลูกเองเหรอ
ไม่ก็เป็นลูกรักไง <laughs>
อ๋อลูกรัก <laughs> โอเค
<chuckles> แหมเร็วเกินน่ะชงมาเร็วเลย
<laughs> อา
ครับก็นั่นแหละก็คือเหมือนเราอยากเปลี่ยนคนอยู่แล้วอะไรแบบเราไม่ชอบนิสัยเขาแล้วแบบเหมือนเขาตามตื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่อยๆเปลี่ยนไป
เออเราก็จะเปลี่ยนเขาแบบบ่อยอาจจะ แต่จะมีคำพูดที่แบบค่อนข้างทำร้ายจิตใจนิดๆแต่ก็
แฝงด้วยความคิดไป
แฝงด้วยความแบบคิดความแบบห่วงใยไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ใช่
ความรักเข้าไปด้วย
ใช
ใช่ใส่ค่วามรักเข้าไปคือเหมือนแบบ คือ attitude เขาคือจะเป็นคนคิดบวกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
เรารับรู้ได้ไหมฮะว่าเขาใส่ความรักเข้ามาหาเราด้วย
แรกๆอาจจะแบบเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะหรือว่ายังไงแต่พอหลังๆพอเขาทำแบบนี้บ่อยๆเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ ด้วยประโยคที่เขาพูดมาอะไรอย่างเงี้ยมันแฝงความที่เมทัศน์อาจจะคิดได้หรือเปล่าเมทัศน์เริ่มคิดได้ขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะแบบ ไล่ระดับเดซิเบลเพิ่มขึ้นไปแบบ
ก็มีการไต่ระดับไป
ใช่ไต่ระดับขึ้นไปมากๆเลยทีเดียวถือว่า ถ้าจะเปลี่ยนได้ไหมก็รอดูว่าจะเปลี่ยนความเป็นเมทัศน์ได้หรือเปล่า
ไม่ได้หรอก
อ้าวรอดู
มันมาจากนิสัยอ๋อ
<laughs> รอดู
<chuckles>
จากนิสัยในเรื่องเมทัศน์
ครับผม
ครับผม
อ่ะกับนักกายภาพบำบัดเราต้องไปเวิร์กช็อปมากขนาดไหนกว่าจะได้แต่ละท่าแต่ละ
<chuckles> โอ้ก็ค่อนข้างหนักหลายหลายคิวอยู่นะครับหลายคิวอยู่ที่แบบว่าไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม ครับ
คือท่าบางท่าคือมันจะเป็นท่าที่จริงจังเกินไปซึ่งในมุมแบบการแสดงอย่างเงี้ยทางภาพอะไรอย่างเงี้ยบางท่าก็ใช้ไม่ได้ก็จะมีการแบบ create ท่าขึ้นมาแบบ
อา
ค่อนข้างที่จะแบบ ใช้ได้จริงใช้ได้จริงแต่เป็นแบบท่าใหม่เลยสำหรับใช้แบบกายภาพ
อา เพื่อให้ได้สมเหตุสมผลกับ
อาๆใช่ๆ
ที่เรายืดไปด้วยแล้วก็มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไร ง่ายต่อการกายภาพ
ง่ายใช่ง่ายต่อการกายภาพง่ายต่อการแสดงด้วยอย่างเงี้ยครับ
อา ใช่ครับบางทีท่าบางท่ามันยากเกินไปแต่แบบอาจจะไม่เหมาะ
อ่าไม่มันไม่เหมาะกับในซีรีส์
ไม่เหมาะไม่เหมาะดีกว่าเออไม่เหมาะในซีรีส์ก็ปรับตามสถานการณ์ไปใช่
ครับ
ทนถูกนวดจริงๆผมก็เรียนกับเขาด้วยนะใช่ถูกนวดปุ๊บต้องไปนวดเขาอีกเพื่อที่จะได้รับความรู้สึกในการแสดงเหมือนๆกันเพราะว่า
ก็คือสบายสุดแล้วอะเออนอนเฉยๆอะเนาะ
ก็ต้องแบบเออ แต่นอนเฉยๆก็ตึงเหมือนกันนะ <chuckles> เพราะว่า
<chuckles> ไม่ยืดเลยไง
<chuckles> ต้องทำท่าอย่างนั้นนะประมาณโอ้โหซีนหนึ่งก็หลายนาทีอยู่
โอ้โฮหลายหลาย take อะหลาย take
ใช่หลายนาทีหลาย take ใช่หลายมันมีหลาย
เพราะว่า
cut ด้วย
มีหลายมุมหลายมุมหลายคัต
<chuckles> เราก็ต้องอยู่ท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็เกร็งไปบางทีก็แบบ ชาบ้างตะคริวขึ้นบ้างก็มีบ้าง <chuckles>
ยากไปไอ้ไหนแต่ละซีนที่ไปเวลาถ่ายงานถ่ายที่เป็นการกายภาพบำบัดใช้เวลานานไหม
โอ้โฮ
ค่อนข้างนานครับค่อนข้างนาน
ก็นานเพราะว่ามันมี moment ความรู้สึกมาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่แล้วก็เราก็ต้องใช้แบบว่า
ใช่
ความบริการแบบว่านักกายภาพจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับตอนการแสดงก็ต้องมีการแบบ improvise เพิ่ม
ใช่
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่บาง
ก็จะค่อนข้างนานนิดหน่อยเพราะว่าต้องจัดท่าจัดมุมอีกเงี้ยครับ
บางทีมันมีศัพท์ที่ technical term หน่อยก็นักกายภาพก็ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่ามีใจรักบริการอะแบบเสิร์ฟไม่ใช่ว่าแค่แบบ
อาๆใช่ครับ
เราจะด่ากันอย่างเดียวแต่ว่า <chuckles> เขาก็ต้องไป
อา
ทำอาชีพของเขาเขาก็แบบบริการเราเสิร์ฟเรา
ใช่ ทำแบบตามจรรยาบรรณเออ
ให้ จรรยาบรรณของเขาไปอะไรอย่างงี้
ครั้งแรกเลย
อย่างแรกแล้วก็เวิร์กช็อปก็
เวิร์กช็อป
ก็ดีนะตอนเวิร์กช็อปเออก็ดีก็ค่อยๆ
ก็ดี พอมาเล่นจริงๆก็โอ๊ยรู้สึกเขินเขินแบบ
ใช่ๆมันก็เป็น moment เวิร์กช็อปก็อีกแบบหนึ่งพอเล่นจริงมั่นก็แบบ
ตื่นเต้นด้วยเขินด้วย ใช
feel แบบตาม feel ไปเรื่อยๆอ่ะเออเราเขาก็
ตาม feel อืม
อย่างผู้กำกับเนี้ยจะไม่ค่อยเร่งเรา
ครับ
ปล่อยไหลไปตาม feel บางทีก็
ครับ
improvise ไปให้แบบ dialogue ไหลไปช้าๆตาม mood อารมณ์ไปไม่อยากเร่งเราอะไรอย่างเงี้ย
improvise กันบ่อยนะสองคน
<laughs>
บ่อยบ่อย
ทันไหมทันไหมเอาดีเวลา improvise กันทันไหม
ทันทัน
ทันโอ้โหทันกันคือตอนเนี้ยมองตามันก็แบบมันคือเป็น feel อ่ะเออมองตากันแล้วคือ
อ่า
connect กัน
ก็คือโบ๊ะบ๊ะเลยอ่ะโบ๊ะบ๊ะเลยฮาเกินเลย
<laughs> ไม่ใช่ฮาเกิน
พวกเราเป็นผู้ที่เขาจับตามองมากแฟนคลับจับตามองมากเนี่ยกดดันไหมกับผลงานเรื่องนี้เรา
<laughs> ครับ เอาจริงขอบคุณมากกว่าแล้วก็ถามว่ากดดันไหมก็ต้องมีบ้างนะครับแล้วก็เราก็อยากทำผลงานชิ้นแรกของเราทั้งสองคนให้กับแฟนๆได้ชื่นชมชื่นใจกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานเต็มที่ครับแล้วก็อยากให้ทุกคนชอบแหละเอาจริงๆแล้วเราทุกคนหรือว่าทีมงานทุกคนตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้มาก
ครับผม อืม
อย่างโพนี่ยังเป็นการเป็นกาฟิลกาฟิลเบนได้อยู่
ครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์ เรา อย่าไป fix เลย
ไม่
โพคู่เราจะเป็นยังไง
เรา อย่าไป fix เลย
คือมันตามสถานการณ์จริงๆเพราะว่า
นะตามสถานการณ์จริง
บางทีผมอาจจะดุขึ้นมากลายเป็นกาฟิวส์เบนซ์
เออ ถูกต้อง
บางทีผมอาจจะอ่อนไหวขึ้นมากลายเป็นเบนซ์กาฟิล
ใช่ แล้วแต่ moment
แล้วแต่ moment จริง
เอาจริงแล้วแต่แฟนคลับด้วยจริงๆจริงๆเราค่อนข้างที่จะเปิดรับ
ๆใช
นะครับ
่
อย่าง
เราสองคนที่แฟนคลับติดโพไม่เหมือนกันเลยนะ
<laughs> อย่างรูปบางรูปเนี้ยเขาอาจจะมีความดุกว่านิดนึงบางทีเขาอาจเซ็ตผมแบบเปิดบางทีเขาอาจเซ็ตผมมันก็มีเขาเรียกว่า moment ที่แฟนคลับมองอ่ะมันอาจจะแบบสลับโพกันมากนี่ เราได้หมดคู่เราได้หมด <laughs> ได้หมดครับ
ได้หมดได้หมดครับ ตามสถานการณ์
ไม่ติด ไม่ติดครับ
ไม่ติด
อ่ะโอเคฝากผลงานเรื่องนี้กันอีกทีติดตามไหมเมื่อไหร่ยังไง
ครับ ครับก็ฝาก <laughs> อะไรคืออย่างงี้
<laughs> อะไรนะ
<laughs> ฝากนะครับซีรีส์เรื่องรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับก็
ครับผม
on air วันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะครับทางช่องวัน
ครับผม
31
ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่ม
ครับผม
15
ครับแล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut นะครับหรือว่าย้อนหลังได้ที่ไอฉีอีครับ
ครับ ครับผมก็ฝากคู่เราสองคนด้วย
ครับผม
เดบิวต์เรื่องแรกแล้วก็เลิฟซีนครั้งแรกด้วยครับ
ครับผมจะเป็นเจเจเมทัศน์เมทัศน์เจเจก็รอติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ